ตอนนี้เราอยู่กันที่บานโยสประเทศเอกวาดอร์นะคะ เดี๋ยวเราจะพากันไปตลาดค่ะ เป็นตลาดสดที่มีชาวบ้านมาขายผงขายผักเยอะแยะมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะซื้อของประจำอาทิตย์ด้วย ไปดูกันค่ะว่าตลาดสดที่เขาว่าเป็นยังไง โอ้ยผักเยอะไปหมด โอ้ยมีเงาะด้วย มะละกอ ส้ม แอปเปิ้ล โอ้องุ่น เยอะแยะอลังการ เขาให้เราชิมเงาะด้วยค่ะ อืม หวานมาก แต่ว่า ติดเปลือกเอาไม่ออก หวานนะ อืม ผู้คนพลุกพล่านมากๆเลยค่ะ พยายามเลือก พยายามเลือกได้มาแล้วผัก ราคาไม่แพงเลยนะคะ เหมือนกับเขาเป็นแหล่งผลิตนะคะ เพราะมันก็เลยทำให้มันแบบราคาถูกเนาะ แล้วก็มีผักหลายอย่างที่เราไม่รู้จักนะคะ ก็ไม่กล้าซื้อเพราะว่าทำไม่เป็นนะ บางอย่างผลไม้บางอย่างก็ดูแปลกๆ แต่ก็ทำไม่เป็นก็เลยไม่ได้ซื้อมานะคะ ชอบแม่ค้าร้านนี้มากเลยค่ะ ใจดี ใจดีแล้วก็คุยเก่งด้วย Hola <laughs> Hola Tailandia.
Ella es de Tailandia. Viene de India o No, no.
<laughs> No Tailandia. <laughs>
Ah, ah, this one kind of
Ah, cebolla.
Esta vale, vea, solo cincuenta centavos, ocho cebollas.
Ah.
Ah, cebollín.
Cebollín.
Yeah, but I don't use. I don't.
No.
No, no, no más, no más.
No, esto está bien. Esto está bien.
También.
Adiós, vea, papá, nabo, bacano de pollo.
<laughs> No, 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 no.
setenta y cinco.
Yeah.
Y dos personas, setenta y cinco más cincuenta. Solo dólar veinticinco.
Mira todo lo que nos llevamos por
Eso mismo,
Muchas gracias. มาถึงร้านนี้เราแวะมาซื้อข้าวค่ะ ที่นี่มีผลิตภัณฑ์จากข้าวแล้วก็แป้งหลายชนิดมากเลยค่ะ
Eso no. treinta, ¿no? Ah. Eh, no, está bien, tenemos. Ahí está. Gracias.
จาเวียเห็นร้านแบบนี้ไม่ได้เลยนะคะ ต้องเข้าไปกรีดกราด เอาดิจาเวีย
Seis un dolarito.
Dímelo.
¿Ya? Buenos días, ¿cómo estás? Sí. ¿Con cebollita no?
อันนี้ที่จาเวียสั่งนะคะ เป็นขนมปังที่ใส่หอมใหญ่อยู่ข้างในค่ะ เป็นไส้หอมใหญ่ เออแปลกดี อืม หอมหอมใหญ่มากๆ แล้วก็หวานมากๆเลยค่ะ อร่อยอ่ะ อืม ใช้ได้นะตลาดที่ค่อนข้างจะคึกคักมากเลยค่ะ พวกเราได้ของกันมาเยอะมาก เจ้าเวียโชว์หน่อย โชว์หน่อย โชว์ ได้มาเยอะมากเลยค่ะ เดี๋ยวไปตีแผ่กันที่บ้านนะคะ ก็ เอ่อ ถ่ายไม่ได้ดูให้ทุกร้านนะคะ เพราะว่าบางทีมันก็ต้องคุยต้องอะไรด้วยเนาะ ก็ถ่ายไปบางทีถ่ายไปคุยไปก็โดนว่านะคะ เพราะว่ามันพูดกันไม่รู้เรื่องนะคะ โอเค โอเค เดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านจ้ากลับมาถึงห้องแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะมาโชว์ของกันนะคะ นี่เลย อย่างแรกนะคะ สอง สี่ หก แปด ไข่แปดลูก หนึ่งดอลลาร์สามสิบสี่บาทค่ะ ลองหาดูนะ แล้วก็ไข่นกกระทา ใช้ไม่แน่ใจว่าเขาต้มมาหรือยัง เดี๋ยวไปลองเช็คดูนะคะ ทั้งหมดนี่ก็หนึ่งดอลลาร์เหมือนกันจ้ะ ส่วนผักโขม spinach นะคะ ถุงนี้ราคา ศูนย์จุดสองห้า ดอลลาร์ ก็กี่บาทอะไม่รู้ว่า สิบกว่าบาทมั้ง เออ แล้วก็อันนี้ก็ ยี่สิบห้า ดอลลาร์ เอ้ยไม่ใช่ ศูนย์จุดสองห้า ดอลลาร์ ก็คือ ยี่สิบห้า เซนต์ เออ ยี่สิบห้า เซนต์เหมือนกันค่ะอันนี้ ส่วนผักสลัดหัวนี้นะคะ เขาบอกว่า สาม หัว หนึ่ง ดอลลาร์ แต่เราซื้อมาหัวเดียว เขาให้เป็น ห้าสิบ เซนต์นะคะ แล้วก็อันนี้ ยี่สิบห้า เซนต์จ้า ส่วนพริก เป็นพริกแบบนี้นะคะ แล้วก็มะเขือเทศ ดอกกระหล่ำ แล้วก็แครอทอันนี้นะคะ หนึ่งจุดห้า ดอลลาร์ แต่ว่าเราเซอร์ไพรส์กับอันนี้มากเลย โหระพาทุกคน โหระพาแค่นี้นะคะ หย่อมนี้หย่อมเดียวนะคะ ยี่สิบห้า เซนต์ ยี่สิบห้า เซนต์ แพง อันนี้แพง ไม่ค่อย น่าจะไม่ค่อย เอ่อ ที่นี่คนน่าไม่จะ ไม่น่า ไม่น่ากินกันเท่าไหร่นะคะ แล้วก็นี่เลยลูกพลัมนะคะ หนึ่งถุงห้าลูกนี้นะคะ หนึ่งดอลลาร์จ้ะ ส่วนข้าวอันนี้เนี่ย สามสิบ เซนต์ ครึ่ง ครึ่งพาวอีกทีหนึ่งนะคะ และนี่เลย สองอย่างสุดท้ายอะโวคาโดนะคะสามลูกหนึ่งดอลลาร์สามสิบสี่บาทนะคะ ส่วนนี่สตรอเบอรี่จ้าหนึ่งถุงนะคะสามสิบสี่บาทเองหนึ่งดอลลาร์จ้า ลูกไม่ใหญ่มากนะคะ แต่ว่าได้เยอะสุดๆไปเลย สนนราคาทั้งหมดวันนี้ที่จ่ายไปนะคะแปดดอลลาร์สามสิบเซนต์จ้า ก็วันนี้ก็พาไปดูตลาดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย